แอดยาก็ ความประทับใจนะคะหนูกดให้แล้วยังเอ่ยไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะลูกนะ เข้ามากดติดตามแล้วยังเอ่ยนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ ใส่หน้าจริงด้วยถ้าหนูจริงใจนะคะถ้าหนูไม่ใช่อวตารนะคะ โอ้ยนะคะสุดยอดมากเลยคนของใจ ตอนนี้ยอดขึ้นปังๆเลยนะคะ <laughs> ยอดขึ้นปังๆเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ขออนุญาตรูปของลูกชายลีโอนะคะ ขอบคุณนะขออนุญาตนะคะรูปหล่อแล้วก็น่ารักนะ <laughs> มีหลายรูปแต่รูปนี้ชอบที่สุดเลยนะคะน่ารักที่สุดนะคะวันนี้ลูกชายหล่อมากเลยคนของใจนะคะชุดก็หล่อคนก็หล่อแล้วก็เพลงก็เพราะนะคะพริ้วมากเลยนะคะหนุ่มน้อยนะคะนักสู้หัวใจแกร่งเพราะมากเลย แม่แม่ FC หลงรักเลยใช่จ้ะทุกคนหลงรักนะคะ เพราะความน่ารักนะคะของลูกชายนะคะน่ารักจริงๆนะคนอะไรน่ารักหนักหนานะคะดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ นี่หนูไม่เอาแล้วนะคะย่านะคะไม่ชอบนะคะขนาดเป็นเด็กเป็นเล็กนะ คะขนาดเป็นเด็กเป็นเล็กนะคะตอแหลนะคะย่าขอนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอปิดแล้วนะคะไม่มีเวลาเล่นกับเด็กนะคะ บล็อกเลยนะคะจริงๆ ไม่ชอบนะคะ คีย์บอร์ดนะคะมาตอแหลไม่เอา <laughs> ไม่มีเวลาที่จะคุย เห็นแม่เช้าแล้วนะคะ <laughs> ขออนุญาตเด้อไม่ได้รังเกียจนะรักเด็กด้วยนะคะเอ็ดย่ารักเด็กนะคะแต่ว่าดูแล้วมัน แหลอ่ะ <laughs> จากใจจริงนะคะว่า